สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read Me Something ที่นี่เราจะอ่านอะไรบางอย่างให้คุณฟัง เพื่อให้คุณคิดมากขึ้นกับชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ซีรีส์ Alice in Borderland ซีซั่นสอง ถ้าซีซั่นแรกคือการทดสอบความสามารถในการเอาตัวรอด ซีซั่นนี้ก็คือการทดสอบหัวใจและความหมายของการมีชีวิต เกมในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การวิ่งหนีตาย แต่การเผชิญหน้ากับบอสใหญ่ระดับคิงและควีน แต่ละเกมคือบทเรียนลึกๆ เกี่ยวกับพลัง ความกลยุทธ์ ไหวพริบ ความไว้ใจ และเหนือสิ่งอื่นใด คุณค่าของเป็นมนุษย์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเส้นทางของอะริสุ ที่เติบโตจากเด็กหนุ่มไร้เป้าหมาย กลายเป็นคนที่เลือกจะใช้ชีวิตต่ออย่างมีความหมาย จากการเอาตัวรอดสู่การหาความหมายของชีวิต ในชีวิตจริงของเราหลายครั้งที่เรามัวแต่วิ่งหนีปัญหาเพื่อเอาตัวรอด โดยลืมถามตัวเองว่า แล้วเรารอดไปเพื่ออะไร Borderland เล่าเรื่องนี้ออกมาอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ในซีซั่นสอง เกมไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือคัดคนให้อยู่รอด แต่เป็นเครื่องมือสะท้อนว่า คนที่ยังอยู่ต้องเผชิญกับคำถามที่ยากกว่า คือจะใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปอย่างไร อะริสุเป็นตัวแทนของคนที่เริ่มต้นด้วยความว่างเปล่า ชีวิตไม่มีเป้าหมาย แต่ Borderland ค่อยๆ บังคับให้เขาเจอความจริงว่า การเอาตัวรอดอย่างเดียวไม่เพียงพออีกแล้ว เพราะถ้าคุณรอดแบบไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ ความรอดนั้นก็แทบจะไร้ค่า แง่คิดที่เราได้จากตรงนี้คือ ชีวิตไม่ควรถูกวัดแค่ด้วยจำนวนวันที่เรามี แต่ควรถูกวัดด้วยคุณค่าที่เราสร้างในวันที่ยังหายใจอยู่ เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าคุณจะรอดหรือไม่ แต่คือคุณรอดไปเพื่อใครและเพื่ออะไร และนี่คือสิ่งที่ Alice in Borderland ภาค สอง พยายามปลุกเราขึ้นมาให้ตระหนักว่า อยู่รอดมันแค่ครึ่งหนึ่งของเรื่องราว อีกครึ่งหนึ่งคืออยู่ให้มีความหมายต่างหากครับ พละกำลังมีขีดจำกัด แต่หัวใจไม่มี ใน Borderlands ซีซั่นสอง หนึ่งในเกมที่คนดูจดจำได้มากที่สุดก็คือเกมของ King โพดำ เพราะนี่ไม่ใช่เกมที่ใช้สมองหรือการหักเหลี่ยมเฉือนคม แต่มันคือเกมที่ตรงไปตรงมา คุณต้องสู้กับผู้ชายที่เหมือนเครื่องจักรสังหารที่ไม่มีวันหมดแรง คิงโพดำตัวใหญ่ เคลื่อนไหวเร็ว ใช้พละกำลังบดขยี้คู่ต่อสู้ได้แทบจะทันที เกมนี้แทบไม่มีใครคนเดียวที่สามารถล้มเขาได้ และนั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญ ชีวิตจริงก็ไม่ต่างกัน เราจะเจอปัญหาที่เกินกำลังเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจ ไม่ใช่แค่การปะทะ แต่คือวิธีที่ทีมของอาริสุรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าหลายเท่า พวกเขาไม่ได้ใช้กำลังแลกกำลัง แต่ใช้ความร่วมมือและหัวใจของทุกคนที่อยู่ในสนาม บางคนวิ่งถ่วงเวลาเพื่อช่วยเพื่อน บางคนเจ็บตัวแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ยังยืนขึ้นมาเพื่อไม่ให้ทีมแตกพ่าย และที่สำคัญที่สุด ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน คือไม่ยอมให้คิงโพดำบดขยี้ความหวังของพวกเขา สิ่งที่เกมนี้สะท้อนคือ ร่างกายมีขีดจำกัด แต่หัวใจไม่มี คุณอาจหมดแรง คุณอาจล้มลง แต่ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ถ้ามีเพื่อนร่วมทางคอยพยุงกัน คุณก็ยังมีโอกาสชนะ ถ้ามองกลับมาที่ชีวิตจริง เราทุกคนต่างเคยเจอคิงโพดำของตัวเอง มันอาจเป็นปัญหาการเงินที่หนักจนเกินรับไหว งานที่ใหญ่เกินกำลัง ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยบาดแผล หรือความกดดันที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน และในช่วงเวลาแบบนั้น มันง่ายมากที่จะคิดว่า ฉันไม่ไหวแล้ว แต่ Borderland สอนเราว่า อย่าพยายามสู้ลำพัง หัวใจของเราจะแกร่งขึ้นเมื่อได้เชื่อมกับคนอื่น ความร่วมมือและกำลังใจจากทีม จากเพื่อน หรือแม้แต่จากคนแปลกหน้า สามารถสร้างพลังที่ใหญ่กว่าพละกำลังส่วนตัวเสมอ เพราะสุดท้ายแล้ว คิงโพดำไม่ได้พ่ายแพ้เพราะใครคนใดคนหนึ่งเก่งที่สุด แต่เพราะทุกคนรวมใจกันและไม่ยอมแพ้ไปก่อน นี่คือเกมที่ตอกย้ำว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และการรู้จักพึ่งพากันและกัน สติปัญญากับการวางกลยุทธ์คืออาวุธ หลังจากเจอคิงโพดำที่ใช้กำลังล้วนๆ ซีซั่นสอง ก็พาเราเข้าสู่เกมที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง นั่นคือเกมของคิงดอกจิก ถ้าโพดำคือพลังร่างกาย ดอกจิกก็คือการต่อสู้ด้วยสมอง เกมนี้ไม่ใช่การวัดว่าใครแข็งแรงที่สุด แต่คือการวัดว่าใครคิดเป็นระบบและอ่านเกมได้เหนือกว่ากัน เกมของ King ดอกจิกออกแบบมาเพื่อทำลายคู่แข่งด้วยกลยุทธ์ซับซ้อน การหลอกล่อ และการใช้กติกามาเล่นงานทางจิตวิทยา คนที่เข้ามาเล่นถ้าใช้แต่สัญชาตญาณอย่างเดียว มักจะพังตั้งแต่ต้นเกม แต่สำหรับอาริสุ เกมนี้กลับกลายเป็นสนามที่เขาเปล่งประกาย เพราะสิ่งที่อาริสุทำได้ดีที่สุดตั้งแต่ภาคแรก คือการมองภาพรวม เขาไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่เขาเป็นคนที่วิเคราะห์เกมออก วางกลยุทธ์ล่วงหน้า และจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดให้ใช้ได้คุ้มค่าที่สุด สิ่งที่น่าคิดคือเกม King ดอกจิกสะท้อนชีวิตจริงมาก ๆ เราทุกคนต่างเจอสถานการณ์ที่ไม่สามารถแก้ด้วยแรงเพียว ๆ ได้ แต่ต้องใช้การวางแผนและการคิดอย่างรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การวางอนาคต หรือแม้แต่การรับมือกับปัญหาความสัมพันธ์ และข้อคิดสำคัญก็คือ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คนที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวและมีกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุด เกมของ King ดอกจิกจึงไม่ได้สอนให้เราฉลาดที่สุด แต่สอนให้เราใช้ความฉลาดอย่างถูกทาง เพราะความรู้ที่ไม่ถูกนำมาใช้ในเวลาที่เหมาะสม ก็ไม่ต่างอะไรกับการมีอาวุธแต่ไม่เคยหยิบมาใช้จริง และที่สำคัญที่สุด อาริสุพิสูจน์ให้เห็นว่า ความฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่การชนะเพื่อตัวเอง แต่คือการวางแผนให้ทุกคนมีโอกาสรอด นี่คือบทเรียนที่ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นจากผู้เล่นธรรมดา กลายเป็นผู้นำที่ทุกคนยอมรับ คิงข้าวหลามตัด ไหวพริบ และการประเมินคู่แข่ง ถ้าเกมของคิงโพดำคือสนามกำลัง เกมของคิงดอกจิกคือสนามกลยุทธ์ เกมของคิงข้าวหลามตัดก็เป็นสนามที่วัดกันด้วยไหวพริบและการอ่านคู่แข่ง เกมนี้ไม่ใช่การปะทะกันตรงๆ ไม่ใช่การโชว์ว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่เป็นการบังคับให้ผู้เล่นต้องสังเกตคู่แข่งให้ขาด ต้องคาดเดาความคิดของอีกฝ่าย และต้องตัดสินใจภายใต้ความกดดันอย่างแม่นยำที่สุด ลองคิดดูนะครับ ในโลกจริงเรามักบอกกันว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง คิงข้าวหลามตัดก็ย้ำสิ่งนี้ชัดเจน คุณอาจจะไม่แข็งแรงที่สุด ไม่ฉลาดที่สุด แต่ถ้าคุณอ่านใจ อ่านเกม และจับจังหวะของคู่แข่งได้ คุณก็สามารถพลิกสถานการณ์มาเป็นฝ่ายชนะได้เสมอ สิ่งที่น่าสนใจคือ เกมนี้ทำให้อริสุต้องใช้ทั้งสมองที่วิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และสัญชาตญาณที่เฉียบคม การสลับไปมาระหว่างตรรกะกับไหวพริบ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ในเกมที่ทุกการตัดสินใจผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจหมายถึงชีวิต แง่คิดที่เราได้จากคิงข้าวหลามตัดก็คือ ชีวิตจริงก็เต็มไปด้วยเกมที่ต้องอ่านคู่แข่ง อ่านสถานการณ์ และใช้ไหวพริบตัดสินใจในเสี้ยววินาที ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจ การทำงานกับคนที่มีผลประโยชน์ต่างกัน หรือแม้แต่การปกป้องตัวเองจากสถานการณ์ไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นการฝึกสังเกต การฟัง และการประเมินคนรอบข้าง ไม่ใช่แค่ทักษะ แต่เป็นเครื่องมือเอาตัวรอดที่สำคัญมากๆ และในที่สุด เกมของคิงข้าวหลามตัด ก็ไม่ได้พิสูจน์แค่ว่าใครเก่งที่สุด แต่พิสูจน์ว่าใครเข้าใจมนุษย์มากที่สุดต่างหากครับ เกมที่โหดที่สุดคือเกมในใจเราเอง ถ้าเกมของคิงโพดำคือการต่อสู้ด้วยกำลัง เกมของคิงดอกจิกคือกลยุทธ์ และเกมของคิงข้าวหลามตัดคือไหวพริบ เกมของควีนโพแดงก็คือสนามรบที่โหดร้ายที่สุด เพราะมันไม่ได้เล่นกับร่างกายหรือสมอง แต่มันเล่นกับหัวใจมนุษย์ ในเกมนี้ผู้เล่นถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่บีบคั้นที่สุด คุณจะไว้ใจเพื่อนร่วมทีมได้จริงหรือ คุณจะเชื่อใจใครสักคนในสถานการณ์ที่เดิมพันด้วยชีวิตได้ไหม แค่คำถามนี้ก็หนักหน่วงจนทำให้คนจำนวนมาก แตกสลายทั้งๆที่พวกเขายังไม่ทันจบเกมเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้เกมของควีนโพแดงน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เพราะความซับซ้อนของกติกา แต่เพราะมันดึงเอาด้านมืดของมนุษย์ออกมาแบบไม่เหลือที่ให้ซ่อน บางคนเลือกหักหลังเพื่อรอดตัวเอง บางคนยอมตายแทนเพื่อน และบางคนก็จมอยู่ในความสับสน จนไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลย ลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตจริงนะครับ หลายครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ปัญหาที่อยู่ข้างนอก แต่คือความรู้สึกที่ปะทะกันในใจเรานี่แหละ ความกลัว ความไม่ไว้ใจ ความลังเล มันฆ่าเราได้ช้ากว่ามีด แต่ลึกกว่ามาก เกมของควีนโพแดงจึงเหมือนกระจกที่สะท้อนว่าศัตรูที่โหดร้ายที่สุด อาจไม่ใช่คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา แต่คือความหวาดระแวงและความกลัวในใจเราต่างหาก และนี่คือบทเรียนสำคัญที่อาริสุและทุกคนต้องเจอ การจะมีชีวิตรอดไม่ใช่การเอาชนะคู่แข่ง แต่คือการเอาชนะความสั่นคลอนในใจตัวเองให้ได้ก่อน ศีลธรรม มนุษยธรรม และคุณค่าชีวิต Borderland ไม่ได้ถามเราเพียงว่าคุณจะรอดไหม แต่ถามคำถามที่ยากกว่านั้นว่า คุณจะรอดในฐานะอะไร เพราะในเกมเราเห็นตัวละครมากมายถูกบังคับให้เลือก จะหักหลังเพื่อนเพื่อให้ตัวเองรอด หรือจะเสี่ยงตายเพื่อช่วยใครบางคนที่สำคัญกว่า และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Alice in Borderland Season สอง มีพลังมาก มันไม่ได้เล่าแค่เรื่องเกม แต่เล่าเรื่องศีลธรรมที่อยู่ในหัวใจมนุษย์ทุกคน บางตัวละครเลือกเอาตัวรอดโดยไม่สนใจใครเลยทำให้เราสะท้อนกลับมาถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราเราจะตัดสินใจแบบนั้นไหม บางตัวละครเลือกเสียสละ แม้รู้ว่าจะไม่รอด แต่นั่นกลับทำให้เขาชนะในอีกแง่หนึ่ง ชนะในความเป็นมนุษย์ แง่คิดที่สำคัญคือ การมีชีวิตอยู่แบบไร้คุณค่า ไร้ศีลธรรม อาจเลวร้ายกว่าความตายเสียอีก เพราะการรักษาความเป็นมนุษย์ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง และนี่เองที่ทำให้เรื่องราวของอาริสุหนักแน่นขึ้น เขาไม่ได้แค่พยายามจะมีชีวิตรอด แต่เขาพยายามรักษาความเป็นคนของตัวเองเอาไว้ แม้โลกจะบังคับให้เขากลายเป็นสัตว์ร้ายก็ตาม Borderland จึงเป็นเหมือนการทดสอบขั้นสุดท้ายว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การมีลมหายใจต่อไป แต่อยู่ที่การเลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีศีลธรรม และมนุษยธรรมต่างหาก คุณอยากใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไร หลังจากผ่านเกมมามากมาย ทั้งที่วัดกำลัง วัดสมอง วัดไหวพริบ หรือแม้แต่เกมที่บีบให้เผชิญกับด้านมืดในใจตัวเอง Borderland ก็พาเราไปสู่คำถามสุดท้าย คุณอยากมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร อริสุเริ่มต้นจากคนที่แทบไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ชีวิตก่อนเข้า Borderland ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีอนาคต จนกระทั่งเกมบังคับให้เขาต้องเผชิญกับความจริง เขาเจอการสูญเสีย เจอความผิดพลาด เจอการหักหลัง และได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ ที่เปลี่ยนมุมมองของเขาไปตลอดกาล ในตอนจบ เขาเลือกที่จะกลับสู่โลกความจริง แม้ว่าที่นั่นก็ยังเต็มไปด้วยปัญหาและความโหดร้าย แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว จากเด็กหนุ่มที่เคยหนีปัญหา กลายเป็นคนที่พร้อมเผชิญชีวิตด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เขาไม่ได้แค่รอดจากเกม แต่เขาได้เหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ แง่คิดที่สำคัญคือ การเอาตัวรอดคือสัญชาตญาณ แต่การมีชีวิตอย่างมีความหมายคือการเลือก เราทุกคนอาจไม่มีวันเจอเกมโหดๆแบบ Borderland แต่เราทุกคนล้วนเผชิญกับเกมในชีวิตจริง ที่ถามเราทุกวันว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรและเพื่อใคร สุดท้ายแล้ว Borderland ไม่ใช่เรื่องราวของความตาย แต่มันคือเรื่องราวของการเกิดใหม่ การเกิดใหม่ในความคิด การเกิดใหม่ในหัวใจ และการเกิดใหม่ในความหมายของการใช้ชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวของ Alice in Borderland ซีซัน สอง โลกที่เต็มไปด้วยเกมอันโหดร้ายที่ไม่เพียงทดสอบร่างกาย แต่ยังทดสอบหัวใจของมนุษย์ทุกคน เราจะเห็นว่าบางครั้งสิ่งที่ฆ่าเราไม่ใช่ศัตรูภายนอก แต่คือความกลัว ความไม่ไว้ใจ และการหักหลังในใจเราเอง แต่ขณะเดียวกันเราก็เห็นแสงแห่งความหวัง การร่วมมือ การเสียสละ และการเลือกที่จะรักษาเป็นมนุษย์ แม้โลกจะบีบให้กลายเป็นสัตว์ร้ายก็ตาม บทสรุปของ Borderland ไม่ได้ทิ้งคำถามว่าคุณเก่งพอที่จะรอดหรือเปล่า แต่มันทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า คุณอยากใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออะไร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ